ปูนแดงทำมาจากเปลือกหอย เผาจนร้อนจัดแล้วบดเป็นฝุ่นละเอียดสีขาว เอาไปผสมกับขมิ้น จึงกลายเป็นสีส้มหรือสีปูน แก้พิษแมลงแมลงกัดต่อย ขมิ้นมีฤทธิ์ลดการอักเสบ ลดปฏิกิริยาภูมิแพ้ ฆ่าแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง ส่วนปูนทำให้ขมิ้นติดหนังดีขึ้น ประสบการณ์ส่วนตัว โดนยุงกัดแต่แต่แพ้จนเป็นเม็ดแดงแบบฝีไม่มีหัว อยู่หลายวัน จึงเอาปูนมาป้ายหรือที่เรียกกันว่าสูญฝีตรงตุ่มแดง ผ่านไปสักพัก ตุ่มแดงก็ยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัด สมุนไพรใกล้ตัวที่ใช้กันมาแต่โบราณ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สังวาลย์ชอบเล่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะนำเสนอประโยชน์อะไรที่เจอเจอมา หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับชมรับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ